ขณะนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งมาตรวจคัดกรองผู้โดยสารนะเข้าจังหวัดอุบลราชธานีเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ช่วงนี้ก็สถานการณ์ เป็นพื้นที่เราเป็นสีแดงนะคะก็เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งเราได้เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่มีโควิดในระลอกที่หนึ่ง เดือนมีนาเมษาเนี่ยเรามาเข้าเวรที่สถานีรถไฟแล้วแล้วก็จะมีขบวนรถซึ่งจะมากกว่านี้แต่ก่อนจะมีเจ็ดโมงมีประมาณวันละห้าหกเที่ยวอยู่จนถึงขณะนี้เหลือเหลือวันละสามเที่ยว เราก็ยังเพิ่มความเข้มข้นมาเรื่อยๆเนื่องจากสถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็การป้องกันตัวเองก็ ก็รัดกุมมากขึ้นเพื่อป้องกันการติดเชื้อส่วนการที่มาปฏิบัติงานที่นี่เราก็มาเพื่อ จะให้คำแนะนำกับผู้ที่เดินทางเข้ามาว่าให้กักตัวนะคะเน้นย้ำในการกักตัวแล้วก็ขอข้อมูลนะคะว่าเดินทางมาจากไหนแล้วคุณจะไปที่ไหนเพื่อหากเกิดปัญหานะคะเกิดเกิดปัญหาว่าภายหลังเราพบว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดมากับขบวนรถไฟเราจะได้ติดตามเพื่อที่จะควบคุมโรคได้ทันท่วงทีนะคะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อได้รวดเร็วนะคะ ซึ่ง เท่าที่ผ่านมาก็จะมี กรณีที่ติดเชื้อแล้วและไม่ได้แจ้งนะคะไม่ได้แจ้งมาก่อนซึ่ง ก็โชคดีที่ญาติที่มารับนะคะก็ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ว่าจะมารับผู้ป่วยโควิดที่มากับขบวนรถไฟซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานได้ได้มีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรับผู้ป่วยนะคะก็อยากจะขอความร่วมมือกับผู้ที่เดินทางมาทุกคนด้วยว่า ถ้าหากท่านติดเชื้อนะคะขอให้แจ้งทาง สายสายด่วนของสปสชนะคะ ซึ่งทางจังหวัดอุบลราชธานียินดีนะคะแล้วก็ พร้อมที่จะรับผู้ป่วยนะคะมาดูแลรักษานะคะขอเพียงว่า ท่านอย่าปกปิดข้อมูลนะคะแล้วขอความร่วมมือ ให้ปฏิบัติตามระเบียบตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันตัวเองเว้นระยะห่างใส่หน้ากากแล้วก็ รับผิดชอบต่อสังคมนะคะด้วยเพื่อ เชื้อของเรานะคะเชื้อ โควิดโรคโควิดจะได้หมดไปจาก เมืองอุบลสักทีนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ